ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเมสันกรีนวูดสามารถกลับมาที่สโมสรแมนยูได้แล้วครับแต่สโมสรแมนยูจะยังไม่คืนสถานะตัวจริงให้กับเขานะครับโดยจะให้เมสันกรีนวูดไปซ้อมกับชุด ยู ยี่สิบสาม เสียก่อนนะครับทั้งนี้นะครับเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าตอนนี้คดีความของเมสันกรีนวูดกับสโมสรแมนยูไนเต็ดมันยังไม่ลงตัวนะครับพวกผู้บริหารสูงสุดของสโมสรแมนยูตอนนี้ก็พยายามที่จะเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จอยู่นะครับและคาดกันว่าอาจจะแล้วเสร็จประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับใช้เวลาประมาณนี้เนาะทั้งนี้นะครับในช่วง pre-season ทางเมสันกรีนวูดก็อาจจะโชว์ผลงานหรือโชว์ฤทธิ์เดชให้เทนฮากได้ชื่นชอบก็ได้นะครับไม่แน่นะครับในซีซั่นข้างหน้าเนี่ยเมสันกรีนวูดก็อาจจะกลับมาเฉิดฉายกับปีศาจแดงอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่ตอนนี้แมนยูเลิกสนใจในตัวเขาแล้วครับเพราะรู้ดีว่าทางประธานสโมสรอย่างดานิเอลเลวีไม่ต้องการขายแฮร์รี่เคนให้กับทีมคู่แข่งเลยในพรีเมียร์ลีกและตอนนี้ทางแมนยูก็ยังทราบด้วยว่าแฮร์รี่เคนสามารถเซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าแมนยูจะไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของแฮร์รี่เคนที่มันแพงเวอร์ไปนั่นเองนะครับอาจจะเป็นไปได้นะว่าแมนยูจะรอเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนในช่วงปีหน้าแบบฟรีค่าตัวก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาบิด ดีเคอาร์นะครับที่ว่ากันว่าจะไม่ต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดแล้วครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวไม่พอใจที่สโมสรแมนยูลดค่าเหนื่อยของเขาลงมากเกินไปนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังไม่แน่ชัดว่าเจ้าตัวจะออกจากสโมสรแมนยูจริงๆหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้แมนยูก็เคยยื่นข้อเสนอให้ ดี เค อาร์ แต่ ดี เค อาร์ นั้นปฏิเสธข้อเสนอนั้นไปและบอกให้สโมสรแมนยูนั้นกลับไปแก้ไขอีกครั้งและตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเรื่องสัญญาตรงนี้อยู่นะครับตอนนี้คาดกันว่าอาจจะอยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเหลือแค่ว่า ดี เค อาร์ นั้นจะเซ็นหรือไม่เซ็นนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า ดี เค อาร์ จะออกจากสโมสรแมนยูจริงๆหรือไม่ถ้า ดี เค อาร์ ออกจากสโมสรแมนยูจริงๆก็จะเป็นการปิดตำนาน สิบสอง ปีที่แมนยูนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวกอนซาโล รามอสกองหน้าของเบนฟิก้านั่นเองนะครับซึ่งเบนฟิก้านั้นพร้อมที่จะขายรามอสในราคาประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งรามอสก็โชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูให้กับสโมสรและก็ทีมชาติโปรตุเกสนะครับและนอกจากแมนยูจะสนใจในตัวกอนซาโล รามอสแล้วแมนยูก็ยังสนใจในตัว ลามุดฮอยลุน วิกเตอร์ โอซิมเฮม ซึ่งทั้งสองคนนี้นะก็อาจจะมีค่าตัวที่แพงมากๆเลยนะครับ ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับกองหน้าคนไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ที่แน่ๆแมนยูต้องเซ็นสัญญากับคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน เพื่อที่จะเอาไปลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับที่ตอนนี้ทางสโมสรแมนยูได้เปลี่ยนเป้าหมายจากแฮร์รี่เคนมาเป็นโอซิมเฮมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะยกระดับการไล่ล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ของนาโปลีไม่เต็มใจที่จะขายแฮร์รี่เคนให้กับแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะครับทางนี้นะครับตอนนี้ทางโอซิมเฮมก็ได้เข้าไปเจรจากับพวกประธานสโมสรของนาโปลีเลยครับว่าจะเอายังไงกับอนาคตของเขาและถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทางโอซิมเฮมเขาเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากมาพิสูจน์ตัวเองในลีกพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหอาจจะเป็นไปได้นะครับที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับโอซิมเฮมก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาท์นะครับที่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดอาจจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์ได้เพราะว่าเชลซีนั้นต้องการค่าตัวของเมสันเมาท์อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่แมนยูนั้นก็ยื่นข้อเสนอไปแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นและคาดว่าข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์นี้ก็จะเป็นข้อเสนอครั้งสุดท้ายที่แมนยูจะยื่นให้เชลซีพิจารณาถ้าเชลซีนั้นไม่สนใจในข้อเสนอตัวนี้แมนยูก็อาจจะหามิดฟิลด์คนใหม่ที่ถูกกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเหล่าพนักงานแมนยูที่มีมากกว่า แปดร้อย คนที่ตอนนี้กำลังวิตกกังวลว่าจะตกงานหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทางเกลเซอร์กำลังจะขายสโมสรให้กับคนใดคนหนึ่งระหว่างท่านชีคกับเซอร์จิมและตอนนี้นะครับสัญญาของเหล่าพนักงานพวกนี้นะครับมันยังไม่คืบหน้าไปไหนเจ็ดเดือนแล้วครับที่ยังไม่คืบหน้าหลังจากที่เกลเซอร์ประกาศว่าจะขายสโมสรแมนยูให้กับใครนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นผลกระทบที่ว่าเขาไม่มั่นใจว่าอนาคตของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเจ้าของคนใหม่มาเนี่ยจะไล่เขาออกหรือเปล่าหรือจะต่อสัญญาชั้นต่ออะไรยังไงเนาะมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์โลกตอนนี้มันก็ตึงเครียดนะครับภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่ติดหนี้ไม่ว่าจะเป็นยุโรปที่แบบกำลังจะโดนเอเชียแซงหน้าอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจุดสุดท้ายของแมนยูแล้วเนี่ยทางเกลเซอร์จะขายสโมสรแมนยูให้กับใครนั่นเองและเหล่าพนักงานทั้งแปดร้อยคนแปดร้อยกว่าคนเนี่ยจะอยู่สโมสรแมนยูต่อไหมหรือจะแยกย้ายกันไปเติบโตนั่นเองนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ